ดื้อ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 มาครับผมนี่ Fantasy Girl นะหวัสดีครับทุกคนนี่ มาอีกแล้วครับจากโรงงานนะ ต้องบอกเลย NukeMatrix เขาส่งมาให้เฮียรีวิวอีกแล้วนะครับผมช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ อ่ะโอเคขอนั่งเล่น ไม่นั่งก็ได้วะป่ะ นี่ ซี เอฟ ศูนย์ห้า นะนี่ The Shadow of War โอ้โห
Wow.
สุดยอดอันนี้เป็นเบอร์ห้าคราวที่แล้วมันเป็นอะไรนะน้อง น้องปลาหรือน้องนางเงือกนั่นเองนะนี่นี่เท่มากตอนนี้เป็นน้องอะไรนะน้องม้าใช่ไหม
Okay.
เฮ้ยเท่ว่ะดูแบบดีไซน์เท่นี่กล่องมาแบบสวยๆนะสีดำแล้วก็เป็นแบบอ่า ยู วี เคลือบมาเลยนะฮะนี่ Fantasy Girl นะ ค่าย NukeMatrix นะอย่างจ้าบไปเลยนะหน้ากล่องเป็นแบบนี้
Okay.
GUNPLA Supreme เขาก็จัดมาให้เฮียนะครับผมอ้าวนี่ครับ น้องคนนี้ ออกจะดูแก่นิดนึงนะครับเพราะหัวงอกนะฮะไม่ใช่นะนี่เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นรถได้เว้ยทุกคนนะจากม้ากลายเป็นรถ
Wow.
นะน่าจะนะน่าจะนี่เห็นไหม นี่ นี่นี่นี่มีอาวุธเฮ้ยสวยดีเป็นแดงดำนะครับผมแล้วก็มีขาวแซมนะเป็น decal เฮ้ย ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูราคามาให้ปะ
Okay.
แกะกันดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องนะนี่ในกล่องมันก็จะมี ชิ้นส่วนมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะนี่เป็นหน้า นะ นี่เป็นล้อรถ
Wow.
เป็นเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นยางนะฮะแผงประมาณประมาณนี้นะเฮียไปไวๆแล้วกันนะ
Okay.
เนี่ย เป็นส่วนชิ้นส่วนของมันนะแผงสีดำสีขาวสีแดงก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอ่าแล้วก็มีหน้านะมีหน้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าแบบ หลายๆหน้าเอ้ยอันนี้เป็นยางผมไว้ผมนี่นี่ดูดิเห็นปะ เท่เลย นะเอ้โครงนะชุดโครงข้างในก็จะเป็นสีอ่าออก metallic สี gunmetal อะไรประมาณนี้นะต่อไปเป็น part ใสสีแดงนะเป็นล้อเหมือนกัน นะสวยงามนะต่อไปครับแผงสีดำนะไป ต่อกันเลยเฮ้ยมีแผงสีทองด้วยทุกคนทองก็จะออกทองแบบ rose gold นิดหน่อยนะครับผมแต่สีสวยนะสวยมากนะไป แล้วก็มีหน้ามาให้ที่ วาดมาแล้วหรือติด decal มาแล้วสามอันและที่เหลือก็จะเป็นอีกงานห้าอันนะครับแล้วนี่แผงเยอะว่ะทุกคนเยอะมากนะนี่ดูดิชุดที่เป็นผิวหนังนะครับผมนี่เห็นไหมจะออกสีชมพูชมพูนิดนึงนะน้องเขาน่ารักไงนะแล้วก็มีเบสมาให้นะฮะ นี่ นะฮะแผงเยอะแล้วก็มีหน้ามาให้พิเศษอีกหนึ่งอันแล้วก็มี decal นะ decal เป็น pink gold rose gold เลยแล้วก็เป็น decal มาอีกแล้วก็มี base มาให้แล้วก็มีนี่
Okay.
<coughs> มือ มือกับผมทุกคน
Wow.
สวยงาม แล้วคู่มือการประกอบมาเป็นเล่มแบบนี้จ้ะนะไซเบอร์นะ สวยอะ คู่มือการประกอบก็จะประมาณนี้นี่ดูดิ นี่ ประกอบไปประกอบมาประกอบไปประกอบมาประกอบไปประกอบมานี่
Wow.
กลายเป็นรถด้วยนะครับผมนะสวยนะแต่คือว่า decal มันดูเท่ดิ นี่เออ แผง เยอะมาก เยอะจริงๆเอาเป็นว่า ประกอบสองวันแน่เลยเนี่ยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปประกอบกันดีกว่าว่าหน้าตาเสร็จแล้วเนี่ยน้องเขาจะเป็นยังไงยืนคู่กับรถอ่าแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นม้าอันนี้ม้า
Okay.
อะไรจะรวย สักแค่ไหน ไปประกอบกันเลยดีกว่าทุกคน let's go เสร็จเรียบร้อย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 แล้วครับผมนี่กับ ซี เอฟ ศูนย์ ห้า นะนี่จากน้องผู้หญิงนะก็คือว่าเฮียดองไว้ประมาณเดือนกว่าจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงเป็นไงยังจับเนี่ยฝุ่นเกาะไปเลยยังจับคือตัวเนี้ยคือความเท่ของมันเว้ยมันแปลงร่างเป็นม้าได้นะครับผมอย่างที่แกะกล่องให้ดูไปแล้วฮะนี่เป็นไงนี่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่าหันหลังให้ดูนะหันหน้าไม่ได้นะนมใหญ่นะเดี๋ยวติดเหลือง
Okay. Okay.
<laughs> นะแล้วก็มีอาวุธนะครับผมนี่มีไอ้ไอ้เบสนี่นะคือมันให้มาด้วยนะเว้ยทุกคนนะแต่คือข้อดีของมันเนี่ยมันให้น้องผู้หญิงมาถึงสองคนเลยนะแต่คือว่าแล้วก็มีชุดเกราะที่เหลือแล้วก็มีหน้านะเนี่ยดูดิดูหน้าดิเนี่ย
Wow.
action ที่หน้าเนี่ยให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เป็น decal ที่ติดกับหน้าอีกนะแล้วก็มือให้มาอีกนะสุดยอดเลยนะครับผมนี่จ้าบไปเลยแล้วก็หน้าที่แบบเป็น decal เปลี่ยนมาให้แล้วก็มีไอตัว action base เนี่ยใส่มาให้อีกเวลาเราไปจัดท่าเพราะว่าบางทีเราไปจัดท่าที่เป็นม้าอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของผมมีเหลือให้นะครับผมแล้วก็เท้าส่วนอื่นๆเนี่ยไอ้พวกเท้าพวกขาพวกผมพวกอะไรเงี้ยก็ให้มาอีกนะแต่สิ่งที่สำคัญเว้ยทุกคนเฮียพามาดู
Okay.
ตัวหุ่นที่มันให้มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นน้องผู้หญิงนะเป็นน้องผู้หญิงที่ใส่ชุดบิกินี่อันเนี้ยนะคือมันทำมาให้แล้วแต่คือว่ามันเป็นคนเดียวกับน้องที่ใส่ชุดเกราะซึ่งถามว่าทำไมโดยที่มันไม่ต้องแยกมาใส่ชุดเกราะแล้วมันใส่มันให้อีกตัวหนึ่งมาเลยเว้ยทุกคนนะแล้วก็ขาเนี่ยสำหรับน้องที่ใส่ชุดเกราะเนี่ยก็มีมาให้อีกนะก็หรือว่าเนี่ยใส่กับน้องผู้หญิงคนนี้จะไม่ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใส่
Okay.
ถุงน่องก็ได้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วก็น้องที่เป็นชุดเกราะแบบนี้จะเอามาใส่ยังไงก็ได้อีกนะครับผมแล้วแต่เราจะเล่นเลยนะกับน้องตัวนี้เลยนะผมแน่แน่ไซเบอร์นะ
Wow.
ไอตัวเนี้ย Fantasy Girl นะถือว่าทำออกมาได้จ้าไปเลยคือข้อดีคืออย่างที่บอกไปคือมีหุ่นมาให้สองหุ่นแล้วก็มีรถมอไซค์รถมอไซค์เนี่ยนี่นี่ให้ดูเลยนี่ อย่างจ้าบนะครับผมไอตัวเนี้ยมอไซค์มันแปลงเป็นม้าได้เว้ยทุกคนนะเฮียก็นี่นี่เอาวางไว้อย่างนี้แหละมอนี่อย่างนี้ เท่ๆนะคือมอไซค์ของมันเนี่ยนะแปลงเป็นม้าได้เราก็ถอดออกแล้วก็เอาตัวหุ่นที่น้องผู้หญิงเนี่ย เอามาใส่นะมันก็กลายเป็นม้าแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยไอ อาร์มล้อเนี่ยเอามาเป็นขาหน้าแล้วก็มีขาหลังแล้วก็ถอดไอ้ตรงล้อโดนัทเนี่ยออกไปนะแล้วก็ ในส่วนของด้านหน้าของมอไซค์เนี่ยเอามาทำเป็นโล่ได้คือแบบอลังการงานสร้างคือ backpack สีสันสวยงามนะสีคู่สีที่มันให้มาเป็นสีดำแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเทานะซึ่งมันมีชิ้นส่วนที่เป็น part ใสอะทำออกมาได้ดีนะคือแบบสวยงามแล้วก็มีสีทองเนี่ยเอ่อเหมือนกับแบบว่าให้จังหวะในการเล่นน่ะแต่คือว่าสีทองที่มันทำออกมาสวยสวยเลยนะคู่สีดีมากแล้วก็
Okay.
part โลหะ part มีผมเป็นสีขาวสยายทำออกมาดีมากกับนี่ครับ NukeMatrix ตัวนี้นะถือว่าจ้าบไปเลยแล้วก็เป็น decal น้ำมาให้อีกด้วยนะในราคา
Wow.
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครอยากได้ก็ไปที่GUNPLA Supreme นะจ๊ะถือว่าชอบเลยแต่ขอโทษทีที่เฮียดองไว้เป็นเดือนนะครับผมไปดูจัดท่าจับจ้าบของมันว่าจะเป็นไงนะแต่ในราคานี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเฮียบอกว่าเฮ้ยคุ้มถ้าใครชอบสายที่เป็นแบบเหมือนโคโตหรือว่าเป็นพวกสาวชุดเกราะอะไรประมาณนี้เฮียบอกว่าเฮ้ย ถือว่าใช้ได้และงานดีนะครับผมก็ความคุ้มค่าเฮียถือว่าโอเคเลยการต่อสนุกเฮียว่า ดีนะห้าดาวเลยไม่มีอะไรที่แบบ ทำให้ขัดใจนะแล้วก็เอาไปเล่นต่อจากเบอร์สี่อันนี้มันเป็นเบอร์ห้าใช่ไหมก็คือว่า หลายๆตัวนะครับต่อจากตัวหนังเงือกนะจ๊ะอ้าวโอเคถ้าใครอยากได้ก็ไปติดต่อGUNPLA Supremeนะครับกับตัวนี้เลย ซี เอฟ ศูนย์ ห้า Nuke Matrix ตัวนี้นะครับผมอย่างจ้าบได้หุ่นสองตัวไปเลยนะจ๊ะอ่ะไปเลยจ้ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายถ้าเกิดมีตัวใหม่ๆส่งมาจากโรงงานเฮียก็จะมารีวิวให้อีกนะจ๊ะไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีมากครับเจอกันพรุ่งนี้เด้อ